สวัสดีค่ะ น้านารีจะทำน้ำนมมันม่วงค่ะ ทำง่ายส่วนผสมแค่ สาม อย่าง ดื่มอุ่นๆ หอมมันอร่อย อิ่มท้องด้วยค่ะ ใช้เนื้อมันม่วงครึ่งกิโลล้างทำความสะอาดได้เรียบร้อย แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้น นำไปต้มกับน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรค่ะ พอเนื้อมันสุกก็ให้ตักเนื้อมันแยกออกมา ส่วนที่เป็นน้ำให้นำไปกรอง กรองเสร็จก็ให้เทน้ำมันม่วงกลับลงไปในหม้อ ส่วนเนื้อมันม่วงจะนำไปปั่น ขั้นตอนนี้มีคำแนะนำค่ะ ถ้าหากว่ามีเครื่องปั่นเครื่องใหญ่ และทนความร้อนได้ ต้มมันม่วงสุกแล้วนำไปเทใส่ในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ และให้เติมน้ำเปล่าลงไปอีก ห้าร้อย มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็ปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จก็นำไปเทใส่หม้อ ตั้งไฟ เปิดไฟใช้ไฟอ่อน ให้คนน้ำมันม่วงให้เข้ากันสักหน่อย ต่อไปจะนำน้ำนมจมูกข้าวสองกล่องค่ะ มาเทใส่ลงไปในน้ำมันม่วง เทน้ำนมจมูกข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ ทำให้น้ำมันม่วงนั้นมีความหอมมากขึ้น คนให้น้ำนมผสมเข้ากับเนื้อมันม่วงค่ะ เป็นน้ำนมมันม่วงที่มีความหอมละมุนยิ่งขึ้น จะเพิ่มความหวานให้กับน้ำนมมันม่วงด้วยการเติมน้ำตาลลงไปสักสองช้อนแกงค่ะ สูตรนี้หวานน้อยค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ พอเริ่มเดือดปิดไฟได้เลย ดื่มอุ่นๆนี่อร่อยมากค่ะ หอมมันอิ่มท้องด้วย ลองทำดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและทุกๆการสนับสนุนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ